สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำบอกชื่อแล้วก็
ค่ะ ชื่อบุญถมค่ะนามสกุลเทียนสังค่ะ สวนอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อสวน ชื่อสวนอินทผลัมอู่ทองค่ะ วันที่สี่ที่ห้าเชิญมาเที่ยวสวนได้เลยค่ะ
อ่าครับผม ครับ
สี่ห้ากรกฎาคมค่ะ
อ่าส่วนเนี้ยอ่ากี่ปีแล้วครับพี่
สามปีค่ะ
สามปีนะครับ ที่เราเห็นภาพด้านหลังคือประมาณสามปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพื้นที่นี้ประมาณสักกี่ต้นครับพี่
อันนี้หกไร่ค่ะ ร้อยสามสิบต้นค่ะ
ครับของพี่นี่ปลูกอยู่สองแปลงเนาะ
สองแปลงค่ะ
ก็คือแปลงตัดไปนี่คือประมาณ
อันนั้นสองปีค่ะ อันนั้นสองร้อยต้นแปดไร่ค่ะ
อันนี้ผลผลิตปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เท่าไหร่ครับที่ออกผลผลิตมา
ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองปีที่แล้วผมถามนิดหนึ่งพี่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อ่า
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยพี่ใช้ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอ่อกี่ต้นครับตรงนี้ครับกี่ต้น
อันนี้ร้อยสามสิบต้นค่ะ
ร้อยสามสิบต้นปีที่แล้วอายุสองปีกว่าเนาะ
ค่ะสองปีฝ่า
ประมาณสักกี่จันครับออกมา
ได้สามร้อยตันค่ะ
สามร้อยจันบวกลบคูณหารนะครับ
มี ค่ะ
คือภาพรวมนี่คืออายุยังน้อยอยู่นะครับออกมาสามร้อยกว่าจัน
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที แล้วก็โอโมนอ่าบลูนะครับแล้วก็โอโมนเรสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ โฟร์ ที นะครับเอ่อสามร้อยต้น ออกมากี่จันครับพี่
ปีนี้หนึ่งพันสามร้อยตัน
หนึ่งพันสามร้อยจันมันห่างกันประมาณแค่ปีเดียวแต่ อายุหนึ่งปีห่างกันนะครับแต่ปรากฏว่าจันเนี่ยออกมาเพิ่มหนึ่งพันจัน
ค่ะใช่ค่ะ
มันมันมันมหัศจรรย์มากนะครับกับสินค้าที่ที่นวัตกรรมนะครับแล้วก็ตัว โฟร์ ที เป็นอินทรีย์ที่พอใจขนาดไหนครับที่ใช้ โฟร์ ที
ค่ะชอบมากค่ะ ติด
ครับ
ช่อดกค่ะ ลูกเต็มช่อเลยค่ะ
ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเนี่ยกี่ปีครับเมื่อกี้
สองปีค่ะ
สองปีเนี่ยคืออ่ากี่ต้นครับ
สองร้อยต้น
สองร้อยต้นนะครับสองปีสองร้อยต้นเนี่ย ตอนแรกพี่บอกว่าไม่อยากให้มันออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ตั้งใจให้ออกค่ะว่าต้นเล็กค่ะ
แต่ใช้ โฟร์ ที เพื่อที่จะบำรุง
ค่ะบำรุงใบค่ะ
บำรุงต้นเนาะให้มันสมบูรณ์เพื่อว่าปีต่อไปได้ออกมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าปีนี้ออกมา
ออกมาเก้าร้อยจันค่ะ
เก้าร้อยจันนะครับคือนั่นคือเงินเนาะที่ผลพลอยได้ที่เราต้องรักษาไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ คิดว่าจะบอกต่อไหมครับการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ครับ
ค่ะ
แนะนำต่อไหมครับแนะนำให้คนอื่น
แนะนำต่อค่ะ
แนะนำต่อเนาะเพราะว่าใช้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ถือว่าชาวสวนยืนยัน